นี่ลำดวนบอกว่าลำดวนเนี่ยมีหวานใจคนใหม่แล้วด้วยรู้ไหม แต่ว่าพอถามไปถามมาบอกว่าใช่หน้าเหลี่ยมหรือเปล่าบอกว่าไม่ใช่วายโง่นี่
นี่ แล้วแกมาด่าฉันทำไมไอ้นางอ้วน
โอ้ นี่ฉันไม่ได้เป็นคนด่าแกนะลำดวนเป็นคนพูดย่ะ วายโง่นี่ ส่วนคำเนี้ยตูพูด
นี่ที่ลำดวนบอกว่าไม่ใช่สักหน่อยน่ะหมายความว่าไม่ได้นอกใจเว้ย
ใช่ไม่ได้หมายความว่านอกใจแต่แปลว่ามีชู้ ฉันเป็นแค่ชู้รัก เมียพี่มีชู้ ชู้ ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ จุจุละจุละจุจุ อุ้ยอันนี้ไม่ใช่พอดีแถม
ไอ้รวยทำไมมึงต้องทำหน้าเหมือนควายปลายปีด้วยวะ
ควายปลายปีหน้าเป็นยังไงวะ
ก็หน้าเหมือนมึงนี่แหละ
เพิ่งเคยเห็นด้วย
เฮ้ยไอ้รวยเฮ้ยฉันจำได้แล้วเว้ยเมื่อวันก่อนนะฉันเห็นในกระเป๋าตังค์ของลำดวนมีรูปผู้ชายอื่นด้วยเว้ย
จริงหรือไม่แมน
ไม่จริง ที่ฉันเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อเป็นอรรถรสในการฟัง
ใช่เมื่อวานกูเห็นลำดวนอะไปกับผู้ชายแปลกหน้าไปจ่ายตลาดด้วยกันไม่รู้ว่าใครด้วย เป็นไงวะไอ้แมน กูเติมอรรถรสมากไปหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยรสชาติกำลังดีหม่อมถนัดศรีบอกเยี่ยม
เป็นยังไงรวยลำดวนแต่งโตงามบ่
สิงามไปหาไผ่อะ
ไอ้รวยเครียดหยังให้ลำดวนบ่นี่
ไม่ได้เครียด ไผ่บอกว่าเครียด ตั้งเสียมันปกติแล้วเว้ย
ปกติแล้วเป็นหยังจังต้องห้องใส่ใส่นัดว่าสิไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเด้
หมดไปแล้ว
บ่ไปกับบ่งอดอก
เออ จะไปก็ไปก็ไปเลย
เมียพี่มีชู้
ชาวบ้านรู้กันทั่วแต่นั้น
ตัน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 
โอตาพี่ทั่วเรือทน
ปามปามปามตะรันตันตัน
รักมาลายมาไปหน้าฝน
ตันตันตัน
จากหนาวกระมน
ตันตัน
ยอมทนลายห่วง
ตาดาดาดัน
เมียพี่มีชู้
ตา
ให้ฟ้าปีบมาวาง
ไม่ใช่ปี๊บไอ้นี่เขาเรียกกระมัง กระมัง
ดังเป้งเลยใครวะ
กูเอง
เอ็งสองคนอะเก็บปากไว้กินข้าวเลยนะ ไม่ต้องมาแซวชาวบ้านเขาหรอก
ใช่ที่เองสองคนพูดมาจริงหรือเปล่าวะ